กินปูอัดด้วยเหรอคะ กินข้าวผัดด้วย กินปูอัดด้วย โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ อื้อหือ เก่งจังเลย เก่งจังเลยน้องไอรินเนี่ย กินทั้งข้าวผัด กินทั้งปูอัดเลย โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ ตักข้าวผัดกินค่ะทีนี้ค่ะ ทำดีๆ ทำดีๆ ค่ะ กินน้ำหลายขนาด เอา หันมาดูสิ กินน้ำเยอะจังเลยอะ ฮะ ทำไมกินน้ำเยอะจังเลย เอาแล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยวมันร่วง เอาเข้าไปอีก เอาเข้าไปอีก เออ เข้ามาอีก กินข้าวหน่อยค่ะ กินข้าวผัดหน่อยค่ะ เออ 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 ตักกิน ตักเร็วๆ ตักดีๆ ค่ะ ตักดีๆ อย่าเล่นค่ะ
No.
มาหนูมาหนีอยู่นี่ ตักใส่ปากหน่อยสิคะ เอาตักข้าวหน่อยสิคะ อย่าเอาแต่ช้อนใส่ค่ะ เอา ทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไร เอามาตักข้าวใส่ปากอีกแล้ว เร็วๆ ค่ะ คนเก่งเร็วค่ะ ไปไหนอีกล่ะ ได้ของเล่นอันใหม่อีกแล้วเหรอลูก ได้ของเล่นอันใหม่อีกแล้ว ไหนอันที่วาดรูปของหนูไปไหนคะ ที่วาดรูปอยู่ไหนคะ อันที่วาดรูปน้องไปไหน ฮะ ไม่รู้ อ่ะ บ๊ายบายพี่น้องก่อนค่ะ บ๊ายบาย เนาะ บ๊ายบายก่อนเร็ว เนาะ ไอริน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ